สวัสดีครับ วันนี้บ่าวเอสกาสิมาไถสวนนะครับสิปลูกอ้อยสุพรรณบุรี50ไปใส่งานคูโบต้าหน่อยนะครับ พี่น้อง ครับกำลังสิไถ ไถแล้วก็สิปั้นนะครับ ปั้นแล้วก็สิขุดหลุมปลูกนะครับ บ่าวเอสบ่ได้ปลูกแบบเป็นร่องนะครับ สิขุดเป็นหลุมนะครับขุดหลุมปลูก อาจจะลงประมาณหลุมละ2ข้อตานะครับ ตอนนี้กำลังเพาะ ต้นพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี50อยู่นะครับ เออ
ของนั่นจะไถบอก
ไทย
ปลูกสองทางเลย
อืม
ครับ
นี่ครับพี่น้องกำลังเสริมอีกคันหนึ่งกำลังมานะครับมาปั่นนะครับที่ปั่นอยู่ช่วงนี้นะครับพี่น้อง ปั่นเลยเรียบ ฮัลโหลครับ อันเขากำลังไถอยู่ ไอ้เขาเจ้าว่าสิไปปั่นเขาเจ้าสิไปปั่นให้เจ้าน้ำนะ ครับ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 โอเคครับผมครับ ครับฝั่งนี้เบ้าเอกเหตุเป็นฟาร์มนะครับพี่น้องครับ ก็เลยจะให้สร้างเขาดันดินขึ้นมาไว้เทิงๆนี่นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มแบบที่เลี้ยงปูเลี้ยงหอยนะครับพี่น้อง เลี้ยงปูเลี้ยงหอยเลี้ยงแมงดาปลาไหลไปท่านนั้นนะครับ อันนี้เป็น เกษตรแบบตามรอยพ่อนะครับ แต่เขาดันดินลงมาไว้แถวนี้นะครับที่เฮ็ด ตรงนี้ตรงนี้ที่เป็นหม่องจอดรถนะครับ รอบข้างก็ที่ปลูกบักพร้าวนะครับบักพร้าวน้ำหอมไปนะครับพี่น้อง ฝั่งนี้ปลูกอ้อยนะครับฝั่งนี้จะปลูกอ้อย ฝั่งนี้จะเป็นฟาร์มนะเขามีฟาร์มงัวเหรอเห็นมั้ยนี่ มีคอกงัวแล้วก็ต้องสิออกลูกนะครับ ไง นี่ครับแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้จะเป็นสวนยางแบบนี้นะครับ เป็นสวนยางเบ้าเอกก็ตัดต้นยางออกเพราะว่าสวนยางมีอยู่หลายสวนอยู่ครับ ก็เลยต้องตัดออกนะครับเพื่อที่เฮ็ดปลูกพืชอย่างอื่นนำนะครับ ตอนนี้เขาเลี้ยงปูกำลังฮิต ปลูกอ้อยก็ฮิตอันใดฮิตบ่เฮ็ดเฮ็ดหมดนะครับ สำเร็จบ่สำเร็จเดี๋ยวค่อยเบิ่งผลงานต่อไปนะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จาก ผู้กองวิรชาตินะครับ เป็นพี่เลี้ยงในการทำเกษตรนะครับ เดี๋ยวจังนายเพิ่นกลับมานะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องกำลังเสริมอีกขั้นหนึ่งกำลังมานะครับมาปั่นนะครับที่ปั่นอยู่ช่วงนี้นะครับพี่น้อง ปั่นให้เรียบ ฮัลโหลครับ อันเขากำลังไถอยู่ ไอ้เขาเจ้าว่าที่ไปปั้นเขาเจ้าที่ไปปั้นในเจ้าน้ำนะ ครับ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 โอเคครับผมครับ L4018 นะครับ ที่การเลยกับขั้น ที่ไทยนะครับ อันนี้เอามาปั่น เดี๋ยวก็เสียปุ๋ยมาลงแล้วขุดหลุมนะครับพี่น้องครับ ขับเบื้องตอนต่อไปนะครับโครงการ ทฤษฎีใหม่นะครับตามรอยพ่อนะครับรัชกาลในหลวงรัชกาลที่9เฮานี่แหละครับพี่น้อง เฮาเทศ2สวนนะอีกสวนหนึ่งเป็นของ ผู้กองวิรชาติราชโพนะครับรองสารวัตร หน้าแก่เฮาเนี่ยนะครับเป็นคนพาเฮ็ดนะครับ มันเป็นตำรวจที่ดีมากมากเลยนะครับ เนื้อที่ก็อยู่ประมาณ4ไร่นะครับ4ไร่ก็ที่มีบ่ออยู่3บ่อนะครับบ่อเอ็ดขุดบ่อไว้3บ่อบ่อลึกนะครับบ่อน้ำตื้น2บ่อนะครับ ไว้เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูไปซะนั่นแหละครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็สิปรับนะครับปรับจาก ดันดินทั้งเทิงลงมานะครับ ให้มันเสมอกันนะครับเพราะว่าฝนตกว่างหัน รู้สึกว่าน้ำที่มาขังอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าโชคดีวันที่15บ่ นะครับฝนได้ตกลงมานะครับ เพื่อให้ดินอ่อนให้ไถง่ายนะครับ ว่าสั้น บ้านนบดันขี้แตกเลยครับ นี่ครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับคือรูปแบบของ โคกหนองนาของบ่าวเอ็ดนะครับเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นฟาร์มฝั่งหนึ่งเป็น ปลูกพืชนะครับ นี่ครับ ใช้บริการเสียนมบ้านแก้งมา ปรับที่ให้นะครับปรับให้มันสวยงามนะครับ ไว้สำหรับ รองรับ นะครับแฟนคลับที่มาศึกษาดูงานนะครับถามว่าเบื้องได้ มี2สวนนะครับอีกสวนหนึ่ง อยู่สวนผู้กองครับเพิ่นอยู่พูนนะครับ อยู่ห่างกันประมาณ1 กิโลนะครับเป็นสวน เราเป็นสวนคู่แฝดนะครับ เอาไว้ซ้ำนี่สักวันพี่น้องเดี๋ยวถึงตอนปลูกอ้อยเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโรงเรือนไก่ โรงเรือนจิ้งหรีด นะผู้ใดอยากมาศึกษาดูงานก็มาเบิ่งได้ครับ สวนเกษตรนะครับ อาจจะเลี้ยงปูนาเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับพี่น้องครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดีครับ